โรคเกาต์คือโรคข้ออักเสบชนิดหนึ่งที่พบได้บ่อยเกิดขึ้นได้ในทุกเพศและทุกวัย ผู้ป่วยโรคนี้มักมีอาการปวดที่เกิดขึ้นเร็ว บวมแดงและแสบร้อนข้อต่อในร่างกาย แต่โดยส่วนใหญ่มักเกิดขึ้นที่ข้อนิ้วหัวแม่เท้า โรคเกาต์สามารถกำเริบขึ้นได้ทุกเวลา ซึ่งทำให้ตื่นกลางดึกด้วยความปวดร้อนบริเวณนิ้วหัวแม่เท้าเหมือนถูกไฟลวก ความรุนแรงของอาการโรคเกาต์อาจมีสลับหนักเบา อย่างไรก็ตามมีวิธีจัดการและป้องกันอาการเหล่านี้ได้ อาการที่พบได้ ข้อที่อักเสบจากโรคเกาต์จะร้อนและปวดรุนแรงจนไม่สามารถทนแม้แต่แรงกดจากน้ำหนักของผ้าปูที่นอนอาการเจ็บปวดมักจะรุนแรงในช่วง สี่ถึงสิบสอง ชั่วโมงแรก ส่งผลให้เคลื่อนไหวขยับข้อได้ค่อนข้างจำกัด ผิวหนังบริเวณข้อมีสีแดงและแวววาวขึ้น เนื้อเยื่อรอบข้อบวมขึ้นอาการปวดข้ออาจเกิดขึ้นตั้งแต่ สองถึงสาม วันจนถึง สองถึงสาม สัปดาห์และจะค่อยๆทุเลาลงตามลำดับ ซึ่งอาการที่กำเริบซ้ำในอนาคตมีแนวโน้มที่จะรุนแรงมากขึ้น และเกิดในข้ออื่นได้เพิ่มขึ้น ควรพบแพทย์เมื่อไร หากเกิดอาการเจ็บปวดอย่างฉับพลันบริเวณข้อต่อใดก็ตามควรพบแพทย์โดยเร็วทั้งนี้โรคเกาต์ที่ไม่ได้รับการรักษาที่ถูกต้องอาจทำให้ผู้ป่วยไม่สุขสบายและข้อต่อถูกทำลายให้เสียหายได้ และหากพบว่ามีไข้ แสบร้อนและบวมแดงบริเวณข้อต่ออาจเป็นจากการติดเชื้อในข้อได้ ควรพบแพทย์ทันทีเพื่อจำกัดความเสียหายต่อข้อนั้นสาเหตุการสะสมตัวของกรดยูริกในกระแสเลือดส่งผลให้เกิดโรคเกาต์ได้ร่างกายสร้างกรดยูริกจากการสลายตัวของสารเพียวรีนะในอาหารและเครื่องดื่มที่รับประทานและจากแหล่งภายในร่างกายเอง อาหารที่มีสารเพียวรีนะสูงได้แก่ เนื้อแดงเครื่องในเช่นตับและอาหารทะเลเช่น เคย ปลาซาดีน หอยแมลงภู่ หอยเชน ปลาเทรา และปลาทูน่า เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ โดยเฉพาะเบียร์และเครื่องดื่มที่มีส่วนผสมของน้ำตาลทรายหรือน้ำตาลฟรุกโตสจะเพิ่มระดับกรดยูริกในร่างกายได้ปกติร่างกายจะขับกรดยูริกออกทางไตผ่านทางปัสสาวะ เมื่อร่างกายสร้างกรดยูริกมากเกินไป หรือขับออกทางไตได้น้อยเกินไป ระดับกรดยูริกในเลือดจะสูงขึ้นจนเกิดการตกผลึกของกรดยูริกภายในข้อต่อได้ ผลึกที่มีรูปร่างคล้ายเข็มเหล่านี้เป็นสาเหตุของการเป็นโรคเกาต์ อย่างไรก็ตามกรดยูริกที่สูงเกินมาตรฐานอาจไม่ทำให้เกิดโรคเกาต์เสมอไป ขึ้นอยู่กับร่างกายแต่ละบุคคล ปัจจัยเสี่ยงต่อการเกิดโรค ระดับกรดยูริกในร่างกายที่สูงเกินไปเป็นปัจจัยเสี่ยงที่จะมีโอกาสเป็นโรคเกาต์ได้มากขึ้น จึงควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีสารเพียวรีนะสูงรวม
การป้องกันโรคเกาต์ หนึ่ง ควบคุมอาหาร หลีกเลี่ยงอาหารพิวรีนสูง เช่น เครื่องใน เนื้อแดง อาหารทะเล และเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ สอง ดื่มน้ำมากๆ วันละ แปดถึงสิบ แก้ว เพื่อช่วยขับกรดยูริกออกจากร่างกาย สาม กินผักผลไม้มากขึ้น โดยเฉพาะผลไม้ที่มีวิตามินซีสูง สี่ ควบคุมน้ำหนักไม่ให้อ้วนเกินไป ลดความเสี่ยงโรคเกาต์ ห้า ออกกำลังกายสม่ำเสมอ เช่น เดินเร็ว ว่ายน้ำ ปั่นจักรยาน หก ตรวจสุขภาพเป็นประจำ ตรวจระดับกรดยูริกและโรคร่วมอื่นๆ เจ็ด หลีกเลี่ยงสิ่งกระตุ้น อย่าเครียด อดอาหาร หรือนอนดึกเกินไป ขอบคุณที่รับชมวิดีโอของพวกเราเกี่ยวกับโรคเกาต์ค่ะ